สวัสดีค่ะน้องๆ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะนิสัยแบบไหนเหมาะกับสายการบินอะไร ถ้าน้องๆคนไหนสนใจติดตามค่ะ ลักษณะที่หนึ่งค่ะ ถ้าน้องคนไหนเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อย พูดน้อย ไม่ได้เป็นคนที่ชอบแสดงออกทางความคิดเห็นมากนัก แต่ว่าเป็นคนไหว้สวย friendly ยิ้มเก่งนะคะ สายการบินที่เหมาะกับน้องนะคะ ก็จะได้ตั้งแต่ทางสายการบินภายในประเทศของเรา สายการบินประจำชาติ และรวมไปถึงสายการบินทางฝั่งเอเชียค่ะ ลักษณะนิสัยต่อมาค่ะ ถ้าน้องคนไหนเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็น แต่ไม่ใช่เป็นคนที่ attitude รุนแรง ดุดัน ไม่เกรงใจใครขนาดนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดี ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีถึงดีมาก ถ้าแบบนี้พี่แนนแนะนำสายฝอไปทางฝั่งยุโรปตะวันตก หรือไม่ก็ทางฝั่งตะวันออกกลางได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะไม่ยังไม่ลงรายละเอียดจนไปถึงรูปร่างลักษณะทางกายภาพภายนอกนะคะ ถ้ายังไงถ้าใครสนใจรบกวนติดตามคลิปหน้าค่ะ